คนที่เคย ติดมาแต่ประมาณ10กว่าปีแล้วและเคยเป็นสบตมาแล้วจะลงสมัครสบตได้ไหม กฎหมายใหม่ เคยติดอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจคำถามท่านเนี่ยท่านเฉลิมพล คำว่าติดคือติดยาเสพติด หรือติดคุก กว่า 30-40 ปีแล้ว ก็เคยเป็นสบตมาแล้วจะลงสมัคร เอาอย่างนี้ผมพูดเป็นหลักการก็แล้วกัน นะครับเพราะว่าท่านถามมาคำถามมัน ยัง ลงลึกไม่ได้ แม้จะเคยเป็นสบตมากี่สมัยก็แล้วแต่นะครับอาจครั้งที่ผ่านมาอาจจะตรวจไม่เจอก็แล้วกัน ถ้า ท่านมีต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่ากระทำความผิดหมายถึงศาลตัดสินแล้วคดีถึงที่สุดว่ากระทำความผิดหนึ่งเป็นเจ้ามือการพนัน นะครับ เป็นเจ้าสำนักการพนัน เป็นข้อหาลักทรัพย์ ข้อหาปล้น นะครับข้อหาฉ้อโกง พวกนี้ จะสมัครไม่ได้ตลอดชีวิต หรือเป็นผู้ค้ายาเสพติดผู้ผลิตยาเสพติด นะครับ พวกนี้จะสมัครไม่ได้ตลอดชีวิตยกเว้นยาเสพติด2ประเภทที่เขายกเลิกไปแล้วคือ กัญชากับใบกระท่อม อันนี้ กฎหมายยกเลิกแล้ว นะครับถ้าเคยเป็นผู้ค้า ผู้จำหน่ายกัญชากับ ใบกระท่อมสมัครได้ แต่ถ้ายาเสพติดประเภทอื่นไม่ได้ อันนี้นะกรณีที่ บอกว่า คดีที่ท่านจะสมัครไปได้ แต่มีบางคดีมันสมัครได้ศาลตัดสินแล้วติดคุกมาแล้วพ้นมาแล้ว5 ปีสมัครได้เช่นฆ่าคนตาย ทำร้ายร่างกาย นะครับทำร้ายร่างกาย สิ่งเหล่านี้ถ้าติดคุก ติดแล้วพ้นมา5 ปี ออกจากคุกมา5 ปีสมัครได้ ฉะนั้น ก็ไม่รู้ว่าผมตอบไปเนี่ยมันตรงกับสิ่งที่ท่านถามไหมนะครับถ้ายังไม่ตรง ท่านพิมพ์มาเพิ่ม